เอา่า้ดียพี่น้องดีในครัวจ้าพี่น้องจ้าอันน <lawsuit. S 2> <ulously, S 1> ี้มามสิมันล่างผักอืมพี่น้องมันเคยด่างแบบนี้บ่ครล่างครับที่ปลูกได่เ้านะคบ นังก,กระเซ็บตินกับเอาาขอติดกับกลมกับาเป็นอ่างนะาใส่ถุงพลาสติกด้ว่เอากระดาษมาห,อหอ่องลักนี่นองมันเคยด,าด่างแบบนี่บอกข้างล่างคับข้าวต้มสิปูกนี่ได้บ้างนะ เป็นใบใบตัวนี้แล้วก็เสียดนามคักๆพี่น้องดีในครัวจ้าพี่น้องจ้า อันนี้มาสิมันล้างหัวเป็นแบบเป็นแคบบแบบ่ดะนะ้วยเนาะเวลาล้างก็ล้างแบบเป็นใบๆอย่างงี้นะพี่น้องดีในครัวจ้าพี่น้องจ้าอันนี้มาสิมันล้างหัวเนาะล้างแล้วเ่านคุณเสด็จหน้าเสด็จ นอ่เพีน้ um ้เพืเสด็จน้ามัาเนาะออเนาะว่างแล้วกทำเพ่นเสด็จน้าไเสด็จน้ำอืม นเปนข้อดวเนาะเวลาล้างก็งล้างแบบเป็นใบๆอย่างนี้นะพี่น้งองล้างแบบนี้นะพี่น้องเพราะว่าเวลาอ่ามันจะมีดินมีอะไรตามโซกใบสนะล้างแบบนี้นะพี่น้องเพราะวาะ่าเวลา อ่มันจะมีดินมีอะไรตามโซกบสุดสนะคะพี่น้องน้องไปเห็ดเบิง้งแล้วจะด้อใส่ถุงใส่ถุงไว้ช่องพักนะพี่นอ้องใต้นะคะว่า เด็ดน้ำคับๆัพี่น้องมีโคกมีเกลมีอะไรตกคลานาะีนารังมโคกโคกมากริงต้อง เป็นใบใบแบบนี้แล้ราก็เนมีอห,หออคอกมีเก็บมีอะไรตุกตาเนาะมีอะไรี่ม,มัน้ิโน่าม,มาบนเสด็จน้ำแล้วนะ ออกมาชินก้เอาอใส่ถุงพลาสติกหรือว่าเอากระดาษมาห่อยังกระเซ็บถึงกบเออแต่มาใหยถุงกระป๋องกระด้าเะไรอย่อานะงเนาะ แบบนี้นะพี่น้องเพราะว่าเวลาอ่ามันจะมีดินมีอะไรตามโศกไปใช่ไหมเสียด,ดเดยนน้ำครัดดกๆาพี่น้องอันต้นเสียดบกบกเปล่าพี่น้องอันพี่น้องมันเคยื่อ่างแบบนี้บอกข้างล่างค่ะ ดูดีได้มา,ากนะครับดีในครัวจ้าพี่น้องจ้าอันนี้มาสิมันล่าง เนใบแบบนี้แล้วก็ตัก้องม ok. <c elas> like like cool. okay. ันเคยด่างแบบนี้บอกข้าล่งคข้าวตติูกนี่ได้ทางนครับางเป็นใบบแบบนี้แล้วเก็ตรงเสดดกักได้พี่น้องจ้ะ ต้องให้คนเสด็จน้ำเนาะคนยังบกปือ่อยทำแบบนี้ต้องกินใบใบแบบนี้แล้วก็พี่น้องล้องไปเห็ดเบิงแล้วจะด้อ ยังกระเซบกเออมานะกอนากี้งเนะเนาะมีเกียวมีโ <Ash> ม <ELLE vídeo> uh, ีเกลีอะไรตุกตาเนาะ่นีแบบนแบบนเร็นะเวลาล้างก็ล้างบบเป็นใบๆอย่างนี้นะพี่น้อง ใส,ใส่ถุงใส่ถุงไว้ช่องพักนะพี่น้องข้างใต้นะคะแลาเสร็จแล้วเขาใส่ถุงพี่น้องค่ะเขาใส่ถุงพลาสติกเด้อค่ะเด้อนี่นะคะเนาะ ห่าวห่อแล้วก็ใส่ถุงแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เป็นอาทิตย์กับพวเปื่อยพี่น้องเฮ้ยเหตุใดสินะซูตรือเก้าอีกข่าวออกมากินค่ะนั่งจนใบใบแบบนี้แล้วก็ห่อได้ห่าวห่อแล้วก็ใส่ถุงแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เป็นอาทิตย์กับพวเปื่อยพี่น้องเฮ้ยเหตุใดสินะซูตรือเก้าอีกข่าวออกมากินค่ะ อ้ก็ปใแนนะี้นี่น้องตแล้วเขาใส่ถุงพี่น้องค่ะเขาใส่ถุงพลาสะติดดกเด้เอค่ะเด้ออ,อ,นอ,อันคนเสด็บกบกปป้ื่อยทีนึงเนาะว่างแล้วทันคนเสด็จหน้า สเสด็จน้าน,น,นี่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 น้นน่งี่อีนี่นี่นี่นะ่นี่นส่ถี่ใส่นี่นี่น่นง่ักนีนี่นี่นข้างใต้น่นี่ะี่น่า ម្រាបាន់ពីលាល់ក្រាក្រ